โอ้ยจริงๆอันนี้คือตั้งแต่ตอนเข้าวงการใหม่ๆเลยเราก็แบบ
อืม เออ
สืบไปสืบมาก็พอก็พอรู้แหละ ก็มีคนเล่าว่าเออเป็นคนในวงการอย่างงู้นอย่างนี้คนไหนอะไรยังไงก็ฝากพี่คนหนึ่งไปบอกว่า
อืม อืมเป็นคนปล่อยข่าว
ขอให้เขาเนี่ยเลิกทำสิ่งนี้ ถ้าสมมติว่าคุยกันแล้วยังทำต่อไม่ปรับปรุงตัวไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ก็อาจจะต้องคุยกันในศาล โอเคครับ
ค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อย
เออ
ครับผม
เออเป็นไงบ้าง
เออมาพร้อมฝนเลยจ้า
วัน ใช่ครับ มาปุ๊บฝนตกพอดีเลยนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เดินงานแป๊บหนึ่งครับเป็นงานแบบหนังกลางแปลงเนาะของทางเมเจอร์ที่แบบว่าโหนานๆทีเราจะมีโอกาสได้ดูหนังกลางแปลงกันก็แอบคิดถึงเหมือนกันคือส่วนตัวผมอะผมได้มีโอกาสได้ดูหนังกลางแปลงเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วครับผมแบบเป็นเด็กศาลเจ้า
เออ
อืม
ผมไลฟ์ผมไลฟ์ครับก็เลยเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ดูหนังกลางแปลงเนี่ยแบบมีคนมาแบบว่าถวายเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาศาลเจ้าพ่อที่วัดตลาดบ่อยๆ
อืม
ใช่แต่พอโตมาก็แทบไม่มีโอกาสได้ดูหนังกลางแปลงเลยครับเนี่ยครับเป็นโอกาสดีของทางเมเจอร์เลยที่จัดครับผมเป็นการดูหนังกลางแปลงแบบว่าเรียกว่าใจกลางพารากอนเลยอะลานน้ำพุเนาะ
ค่ะ
อืม
นะครับผมก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้มาเห็นว่าวันนี้จะเป็น Jurassic Park
อืม
เป็นการแบบให้เราคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเป็น Venom ใครสนใจจริงๆก็มาดูด้วยกันได้ครับ
ค่ะ อืมรายละเอียดยังไงจะดูกันยังไงเออแจ้งหน่อยแฟนๆอยากมาดูอะไรอย่างเงี้ย
เออแจ้งหน่อยอะไร เผื่อแฟนๆสนใจ
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับอย่างอย่างของผมวันนี้เลยจริงๆถ้าของผมวันนี้ครับจะดูเป็น Jurassic Park ในช่วงรอบประมาณประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งหกโมงทุ่มหนึ่งครับก็ใครที่มาตอนนี้มาทันนะครับก็จะได้มาร่วมดูแบบว่า Jurassic Park ด้วยกันเลยใช่ครับผม
อืม
จูราสสิคปาร์คเล่นน้ำเนาะ
เล่นน้ำครับเล่นน้ำแปะแปะแปะไม่ใช่นะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์แบบว่าที่แบบยุคใหม่อะไรอย่างนี้ครับ
เออ
ค่ะ
เข้า
อ่าโอเค
อ่ะเข้าประเด็น
ประเด็นเลยนะ
อ่ะ
เลยอ่ะ
อ่ะ
พี่บอกเข้าประเด็นกับอ่ะ
ได้
ล่าสุดเห็นแบบว่าโพสต์ช่วยเพิร์ธในการ
เออ ช่วยน้องเพิร์ดหลังโดน
ครับ
เอ่อโดนแฮ็กไอ
แฮ็กโดนแฮ็ก
ใช่
จี
เออไอจีไปอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ตอนนั้นแบบเออ มันเป็นมายังไงอย่างเงี้ยอยู่ๆแบบน้องแจ้งมาเหรอน้องบอกมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เริ่มจากว่าน้องทักมาก่อนครับน้องน้องทักมาถามว่าเออพี่เซ้นต์คือผมโดนแฮ็ก
อืมอืม
ไอ จีน้องก็เล่าแบบพิมพ์มาปุ๊บพอพิมพ์มาปุ๊บผมก็รีบโทรหาน้องเลยเพราะผมรู้สึกว่าเรื่องแบบเนี้ยพิมพ์มันไม่ทันหรอก
อืมเขา อืม
เราใช้วิธีการว่าเราเนี่ยโทรไปเลยดีกว่าเพื่อตัดสินใจโทรหาน้องครับแล้วก็ถามน้องว่าเออเรื่องราวมันเป็นยังไงรายละเอียดมันเป็นยังไงก็มีการ
อืม
follow ตลอดครับผมก็คอยถามข่าวข่าวน้องว่าเฮ้ยไปถึงไหนแล้วตอนแรกผมบอกผมก็บอกก่อนเลยว่าจะต้องไปสถานที่นี้นะเพื่อไปแจ้งแบบนี้แต่
อืม
อันดับแรกเลยหนูล็อก login เอาไว้ยังไงบ้างหนูต้องเอาออกก่อนนะเพราะมันจะลิงก์หาส่วนอื่นได้ใช่ครับน้องน้องก็รีบจัดการทุกอย่างครับโดยที่ว่าก็น้องก็แบบพอจัดการทุกอย่างแล้วก็เริ่มรู้เริ่มสืบกันเหมือนเป็นซ้อน
อืม
ไอ พี ด้วยนะครับตอนแรกเช็คเช็คไอ
อืม
พี เข้าไปตอนแรกเป็นอยู่ต่างประเทศเลยแต่พอเช็คไปเช็คมาครับเป็นสถานที่ ไอ พี เดียวกับที่แฮ็กเซ้นต์เลย
อื มเพราะว่า
แสดงว่าเป็นคนคนเดียวกันครับ เพราะว่าตอนนั้นอะตอนแรกเซ้นต์ ไอ พี ของเซ้นต์มันก็ไม่ชัดเจนครับแต่ว่าโชคดีที่แบบว่าพี่ๆตำรวจอะไรเงี้ยดูด้วยอะไรเงี้ยแล้วโชคดีที่แบบพี่เชนพี่เชนเขาแบบเก่งคอมพิวเตอร์เขาเลยเช็คได้ว่าอ๋อมันเป็นสถานที่นี้เนี่ยครับจริงๆผมรู้ตั้งแต่แรกเลยแต่ของเพิร์ทเนี่ยไปหาตำรวจก่อนแล้วถึงรู้ว่าอ๋อเป็นสถานที่มาจากที่นี้อะไรเงี้ยก็เช็คไปเช็คมาอ้าว
อืม
ไอ พี เดียวกันที่เดียวกันนี่ใช่
ก็เลยกลายเป็นช่วยน้องโพสต์เอ่อแจ้งข่าวเตือนตอนนั้นเลยใช่ไหมอะไรเงี้ย
ประมาณนั้น ใช่ครับเราเรารู้สึกว่าตอนนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้า แบบคนร้ายเนี่ยแฮกแล้วทักไปหาคนที่ยังไม่รู้
อืม
มันอาจจะเกิดการโจรกรรมขึ้นมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบโจรกรรมทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็นแบบเออแบบยืมเงินเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบบางอย่างอาจจะร้ายแรงกว่านั้นอ่ะใช่แต่ว่าสไตล์เดียวกันเลยครับพิมพ์มาก็คือแบบว่าเหมือนแบบว่าส่งรูปของลับอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อ่าอ่า
แบบขอให้ส่งรูปของลับมาให้ทักไปหาเพื่อให้ทำนู่นทำนี่ให้มันสไตล์เดียวกันเลยครับก็ของผมเลย
ก็คือเหมือนกับของเราเลย
ใช่เหมือนของผมเลยผมเลยคิดว่าอ่ะคนเดียวกันแล้วแหละสไตล์การพูดก็เหมือนกันสไตล์การเจาะจงก็ทำเหมือนกันแต่ก็เปลี่ยนรอบที่แล้วคือของผมเป็นผมผมเล่นผมจะเล่นเป็นนายเอกในซีรีส์เนาะ
เออ อืม อ่า
มักจะทักไปหาแบบว่าพระเอกบ้างพระเอกพระเอกซีรีส์วายท่านต่างๆนายเอกบางบางคนอันนี้ก็กลับกันครับทักไปหานายเอกซีรีส์วายท่านต่างๆใช่แต่ทักไปหาพระเอกเป็นบางคนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
ใช่ประมาณนั้น
ก็เหมือนเป็นการตอกย้ำเอ่อตอกเอ่อยืนยันความสัมพันธ์ด้วยเพราะเหมือนที่เราพูดมาก่อนนั้นเดี๋ยวเราไปให้
ว่าไม่ใช่แบบ
อ๋อ
สัมภาษณ์ว่าแบบว่าคู่จิ้นแตกคออะไรอย่าง
คู่จิ้นแตกคออย่างเงี้ยเออ
อย่างที่ผมบอกอะครับว่าในในส่วนตัวเอาเฉพาะผมกับน้องเพิร์ทเนาะส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าผมเราไม่ได้มีมีอะไรที่แบบว่าบาดหมางใจหรือว่าผิดใจกันส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าเราก็ยังเอ็นดูน้องน้องเป็นน้องคนหนึ่งที่แบบว่าเออน่ารักอะไรอย่างเงี้ยร่วมงานกันมาเติบโตด้วยกันมาใ
เงี้ยเออ อืม อืม
อืม
ช่ครับในส่วนของผู้ใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเออมันเป็นบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
อืม
ส่วนตัวผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเรื่องของผู้ใหญ่เป็นยังไงแต่ว่าในส่วนตัวของเด็กที่แบบผมกับเพิร์ทเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อืม
ครับ
อืม
เพราะเหมือนว่าเราไปออกรายการล่าสุดเนี่ยคือเหมือนเราเคลียร์หลายประเด็นมากเลยอย่างเงี้ยประเด็นเรื่องคู่จิ้นไปแล้วอะไรเงี้ยเรื่องประเด็นป่าเลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
ครับ ครับ อาโอ้ยจริงๆอันนี้คือตั้งแต่ตอนเข้าวงการใหม่ๆเลยเข้าวงการใหม่ๆแบบว่าน่าจะแบบ
อืม เออ
week week แรกเลย
เออ
week แรกๆเลยครับที่แบบว่าเออแบบว่าซีรีส์เราฉายก็ตั้งแต่ตอนนั้นคือผมผมก็อย่างที่ที่บอกไปอะครับว่าเราก็แบบ
อืม
สืบไปสืบมาก็พอก็พอรู้แหละก็มีคนเล่าว่าเออเป็นคนในวงการอย่างงู้นอย่างงี้คนไหนอะไรยังไงใช่แต่แต่เราก็รู้สึกว่าเออมันเราไม่ได้เราไม่ได้สนใจอะไร
อืม อืมเป็นคนปล่อยข่าวให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม
ใช่ครับจนกระทั่งแบบว่าก็มีนะครับเพื่อนๆเองหรือว่าจริงๆก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยใช่ครับที่ตอนนั้นแบบหลายๆคนมันมีทำข่าวแล้วก็รู้ว่าอ๋อเรื่องราวจริงๆมันเป็นยังไงประวัติครอบครัวเราเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเราเป็นยังไงเพราะว่าจากที่ข่าวตอนแรกปล่อยมาก็คือบอกว่าครอบครัวไม่มีธุรกิจแบบขายตัวโรงเรียนที่เรียนก็เป็นโรงโรงเรียนแบบว่าเหมือนเหมือนแบบว่าเราเราแบบเขาเขาให้เรียนแบบว่าเหมือนกับแบบขอทุนเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับพอเช็คประวัตินู่นนี่นั่นออกมาก็แบบว่าอ่ะก็ก็รู้กันว่าอ๋อไม่ไม่ตรงนี้จ่ายจริงนะทำจริงนะเราบ้านเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนนี้โล่งใจไหมเหมือนได้แบบเราได้ปลดล็อก
ผมก็เลย
อืม
ต่างๆเยอะมากกว่าเมื่อก่อนที่เมื่อก่อนอาจจะไม่มีโอกาสได้
ผม
เหมือนเออเหมือนเรามีมีโอกาสที่จะ
พูดเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้พูดได้ชี้แจงตัวเอง
อืม
ครับ
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าเรา เราก็รู้สึกเหมือนเหมือนมันเป็นเรื่องที่ชี้แจงมาตั้งแต่ณตอนนั้นแล้วนะ
อืม
อืม
ใช่พอมาตอนนี้เรารู้สึกว่าอาจอาจจะแบบว่ากล้าพูดขึ้นมากกว่า
อ่า
อืม
เราพูดได้ชัดเจนขึ้นว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นคืออะไรมันมีอะไรเกิดขึ้นมาหรือว่าเราเจออะไรมา
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เซ้นต์เป็นคนหนึ่งที่มี mindset ที่จัดการระบบของตัวเองดีมาก
ครับ อ่า
คือปล่อยผ่าน
ครับ
เออเห็นบอกว่าปล่อยผ่านที่จะไม่ไม่ใส่ใจ
คือส่วนตัวผมสิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับมันคือการที่ว่าเราอะใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขที่สุดซึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย อืม
mindset นึงที่ผมแค่รู้สึกว่าเขาใส่ร้ายสิ่งที่ผิดคือเขาผิดกับตัวเอง
อืม
สิ่งที่ผมบอกไปอะครับเพราะเขาเห็นคนเราอะครับจะพูดถึงใครสักคนหนึ่งหรือสนใจใครสักคนหนึ่งมันต้องเกิดจากความสนใจ
อืม
แสดงว่าเขาสนใจเราแสดงว่าเขาอยากอยากแบบคุยกับเราเขาอยากที่จะแบบว่าอยู่ข้างๆเราเอาแสดงว่าเขาสนใจก็ก็ดีสิครับเป็นสิ่งที่ดีเราเลยรู้สึกว่าอ๋อที่เขาพูดถึงเราก็เป็นเพราะอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าก็แล้วในสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสุดท้ายแล้วอ่ะคนรอบตัวเขาก็จะย้อนกลับไปหาเขาเองเวลาเรามีใครพูดถึงถึงเรื่องแบบว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งที่สนิทด้วยกันไม่ดีอะครับไม่มีใครไว้ใจหรอก
เออ อืม อืม
เช่นเดียวกันเขาก็อยู่เป็นคนรอบๆตัวที่เขาก็บอกคนนู้นคนนี้ว่าเขาสนิทกับผมแต่ว่าเขาอะพูดแบบนี้ได้แสดงว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่าคบนะครับ
อ่า
สิ่งที่ผมผมจำได้ว่าผมไม่ได้พูดกับเขาตรงๆนะสำหรับสำหรับเรื่องนี้นะกับพี่คนนี้แต่ว่าก็ฝากพี่คนนึงไปบอกว่าขอให้เขาเนี่ยเลิกทำสิ่งนี้
อืม อืม
มันไม่ได้สำคัญหรอกครับว่าเขาทำกับผมอะไรอันนี้ผมไม่สนใจผมยกโทษให้แต่ถ้าเขาทำกับคนอื่นคุณจะเสียใจไปตลอดชีวิตเพราะถ้าคุณทำอย่างนี้ชีวิตคุณไม่มีทางเปลี่ยนหรอกครับมีแต่ตกต่ำลงไม่มีดีขึ้นหรอก
อืม
ใจดีไปเปล่าไม่ฟ้องอ่ะ
อะไรนะครับ
เออใจดีไปไหม
ใจดีไปเปล่า
ผมว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระครับณตอนนั้นนะเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนอย่างนั้นเราไม่ได้ทำอย่างนั้นเราไม่ใช่คนที่แบบว่าเป็นไปตามที่เขาพูดผม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้สึกว่าถ้าเราเราดิ้นเราเราอยากจะแบบจัดการเรื่องนี้มันมันจะเชิงไปเหมือนกับว่าเราเป็นคนคนนั้นมากจนเกินไปมากกว่าเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องไร้สาระอะไรนะครับ
แต่เขาก็เหมือนไม่หยุดนะเซ้นต์ประมาณแบบว่ายิ่งเราพูดเขาก็ยิ่งเอาใหญ่
เออ มันมีช่วงหนึ่งที่เขาจะมาย้ำมาย้ำมาย้ำอะไร
อืม
เออ
อย่างเงี้ยตอนนั้น
จุดจุดหนึ่งนะครับพอเขาย้ำย้ำย้ำอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะสุดท้ายเขาก็แพ้ภัยตัวเองเพราะผมก็ทราบข่าวมาว่าปัจจุบันปัจจุบันคนที่ปล่อยข่าวอะไรเงี้ยแต่คือคือผมก็ไม่ชัวร์นะว่าใช่พี่เขาหรือเปล่าว่าเหมือนกับว่าเขาเขาก็เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงแล้ว
อืม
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 อะไรเงี้ยเขาก็แพ้ภัยตัวเองครับรู้สึกว่าเขาทำผิดในวันหนึ่งเขาก็แพ้ภัยตัวเองสุดท้ายครับผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเราทำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คนที่รู้อยู่กับใจที่สุดก็คือตัวเราเองถ้าเราทำผิดมันคือผิดครับถ้าเราทำถูกมันคือถูกแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะละอายใจในสิ่งที่คุณทำหรือว่าคุณจะเลือกที่จะปรับปรุงในสิ่งสิ่งนั้น
อืม
ทำไมเราไม่คิดฟ้องเพื่อจะเป็นการปกป้องตัวเองนะเซน
เออแบบรักษาชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ณตอนนั้นมันเร็วมากเลยครับทุกอย่างมันเร็วไปเร็วมาเร็วแบบข่าวมันเร็วมากแล้วแบบเหมือนไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ข่าวข่าวก็ไปเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบเออเราไม่ได้โฟกัสอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกครับว่ามันมันผ่านมาก็ผ่านไปอ่ะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือเรารู้ตัวเราว่าเราเป็นใครเราทำอะไรเราตัดสินใจอะไรและสิ่งที่เราทำเราเรารู้สึกว่าเราพยายามทำความดีทำสิ่งดีๆแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีสิ่งที่เราควรจะทำต่อก็คือว่า
อืม อืม
คิดตัดสินทำสิ่งที่ดี และเรียนรู้ครับว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม
แล้วเราก็มาดูที่ตัวเองว่า ถ้าเรามีโอกาสแนวโน้มจะทำอย่างนั้น เราจงอย่าทำ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมทำอย่างนี้ดีกว่า
ไม่มีการแคปข้อความหรือไม่มีการแคปอะไรไว้เป็น
ณตอน
เออ
หลักฐานรวบรวมเพื่อจะเตรียม
รอทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ไม่ได้แคปเลยครับ ไม่ได้แคปเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเราไม่ได้แบบว่าสนใจกับตรงนั้นขนาดนั้นอืมเราก็เลยแบบว่าปล่อยผ่านไป
ณ
อืม
ครับ
ตอนนั้นไม่ฟ้องณโอกาสหน้าล่ะเออถ้ามันมีอีกหรือเออ
ถ้าแบบ ปะทุขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้ามาปะทุต้องต้องคุยกันแล้วแหละถ้าถ้าสมมติว่ามีโอกาสคือเราเราเรารู้ว่าสถานีคือใครสมมติเรารู้ใครคงต้องคุยกันแหละ
เออ อืม
ใช่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าคุยกันแล้วยังทำต่อไม่ปรับปรุงตัวไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ก็อาจจะต้องคุยกันในศาล
อ่า
อะไรอย่างนี้ใช่
อืม
แต่อืมแต่สิ่งหนึ่งที่คอย
ครับ
support ตลอดคือแฟนคลับ
ครับ
แฟนคลับจะออกมาช่วยแบบว่า support มาอะไรตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงๆแบบแฟนคลับน่ารักมากครับอย่างผมจะบอกตลอดเลยผมโชคดีมากที่มีแฟนคลับทุกๆคนใช่ผมต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยที่แบบว่าคอยอยู่ข้างๆกันและที่สำคัญต้องขอบคุณพี่สื่อทุกคนด้วยเพราะผมรู้สึกว่าในวันนั้นที่ผมแบบรู้สึกว่าผมก็ช็อกเหมือนกันตอนตอนรู้ข่าวใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วพี่สื่อทุกคนนะครับ
อืม
แล้วก็พี่ๆแฟนคลับเนี่ยก็เป็นกำลังใจแล้วคอยคอยที่ช่วยทำให้แบบข่าวเนี้ยมันแบบมันคลี่คลายออกมาว่าความจริงมันคืออะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรประมาณนั้นครับ
โอเค
ใช่
โอเค
พอแล้วนะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันอาทิตย์ไปถามต่อเดี๋ยวไม่มีประเด็น
ได้ได้ครับ
อ่ะรับไมค์น้องหน่อย
อ่ะอ่ะ